ทีม Golem B12 แบบ Premium นะครับสามารถจบได้ในระยะเวลาประมาณ 20 กว่าวินาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าทีมนี้ทำงานยังไงนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Summoners Cast นะครับ ก็เฉลิมฉลองกับ Summoners War ครบรอบ 11 ปีนะครับ ก็เราไม่ได้ทำตัวที่เป็นแบบไกด์สำหรับ dungeon มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยขอเอาตัวทีมที่ผมใช้อยู่มาแชร์เลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยด้วยนะครับ คือทีมนี้มันค่อนข้างจะ Exclusive สักนิดหนึ่งเพราะว่ามันใช้เจ้าตัวโดเคบิแสงด้วย ก็จะเป็นในกลุ่มวันก่อนก็จะเห็นเพื่อนๆถามว่าเอ้ยโดเคบิแสงเนี่ยมันทำอะไรได้ด้วยใช่ไหมก็คือเนี่ยแหละครับโดเคบิแสงมันเอาไปใช้ในพวก dungeon ต่างๆ ได้มีประโยชน์มากเลยนะ คือใช้ได้แบบในหลากหลายคอนเทนต์เลยนะครับ ก็เลยจะเอาตรงนี้มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อหาตรงนี้นะครับ ก็มีการที่เอามาปรับปรุงนะครับผมจากต้นเนื้อจากทีมหลักที่พี่ฮ้งเอาทำไว้ในวิดีโอเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างด้วย ก็คือทีมที่พี่ฮ้งใช้เนี่ยจะเปลี่ยนจากเจ้าอูด้งนะครับผมหรือว่าเจ้าโดเคบิมืดเนี่ยนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Blacksmith มืดแทน แต่ว่าเจ้า 2 ทีมนี้2ตัวนี้มันจะมีความ balance ของทีมที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัว mechanic ของทีมนี้ทำยังไงนะ ก็จะใช้เวลานี่นะครับประมาณ 20 กว่าวินาทีเจ้าตัว sequence หรือว่าลำดับเนี่ยนะครับของทีมนะ เราจะมาดู stat ทีละตัวนะครับ ก็คือเราจะเริ่มทำจากเจ้าตัวฮาร์ปี้ธาตุลมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ทำเกราะแตกที่สำคัญใช่ไหมครับ เนี่ยตัวนี้ผมก็จะเน้นเป็นแบบ crit rate crit dam มี accuracy ระดับหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้คือแบบว่า มันจะต้องมีสมดุลด้วยนะ stat จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ตัว artifact ก็จะประมาณนี้นะพวกคือจริงๆแล้วอ่ะเจ้าตัวทีมนี้แรงไปก็ไม่ได้ด้วย มันจะต้องแบบว่าอยู่ใน balance ของ stat ประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวพรีเลียนะครับผมเริ่มมาปุ๊บทำเกราะแตกก่อนใช่ไหมครับพอเริ่มทำเกราะแตกเสร็จก็จะเป็นตัวถัดมานะฮะก็คือเจ้าตัวจูลี่นะจูลี่ก็จะเป็น rune ไฟทั้งเซตเลยนะครับแล้วก็ ก็จะมี artifact ที่แรงด้วยระดับหนึ่ง จากที่ผมลองมานะ damage มันต้องแบบบวกประมาณสัก1,700ปลายๆอ่ะ1,700 1,800ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเกินกว่านี้นะครับแล้ว crit dam มากกว่านี้อย่างเงี้ย ใน wave ที่มันจัดการกับเจ้าตัว monster ที่เป็นแบบลูกกระจอกอะครับใน wave แรกๆอะนะ <laughs> แล้วแบบมันเกิดค่ามันฆ่าลูกกระจอกหมดอย่างเงี้ยมันจะไปส่งผลทำให้เจ้าตัวเมฟิสโตนะครับผมหรือว่า demon ลมเนี่ยมันแบบมันอาจจะฆ่าศัตรูไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นอันนี้ปาไพ่ศาสตร์ไปปึ้งปึ้งปึ้งเสร็จใช่ไหมครับพอปาไพ่ศาสตร์ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ demon ลมนะครับพี่ demon ลมก็จะเป็นตัวที่แบบว่ากระโดดมาแล้วก็ใช้ท่า 2 ในการจัดการศัตรูเลยนะครับถ้า Devil's Bargain เนี่ยมันก็จะเป็นท่าที่เอาไว้โจมตีศัตรูทั้งหมดแล้วก็เพิ่ม Attack Bar ให้เราด้วยนะครับก็คือมันจะมีการแบบดูด HP นะครับผม ออกมาด้วยแล้วก็เอาไปทำเป็น Damage นะครับเนี่ยนะฮะก็ตีแรงด้วยระดับหนึ่งสำหรับท่านี้ ตัวนี้ทำเป็นแวมไพร์เอาไว้ด้วย stat นี้นะครับ มันคือ balance ที่มันพอดีกับการที่แบบว่ามันสามารถที่จะมันสมมติในเกมที่แบบไปเจอในห้องของ golem ที่เป็นบอสอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแบบเจ้าตัว golem อ่ะมันอาจจะเราอาจจะฆ่า โกเลมไม่ตายอย่างเงี้ยแล้วโกเลมมีการสวนมาหรือว่าทีมเราแบบเอ้ยตายไปไม่ครบอย่างเงี้ยเจ้าตัวเนี้ยที่เป็น rune vampire จะเป็นตัวที่ยืนโซโล่จบกับบอสโกเลมได้ด้วยนะครับผมถ้าเราทำเป็น rune vampire นะ stat ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเน้นแบบท่า 2 ตามไป แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยตายนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดูแบบ slow motion กันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนี่นะครับผมลูน่าตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะครับเป็นตัวที่แบบกระโดดเข้าไปแล้วก็ใช้ท่าที่โจมตีบอสตาม max HP นะครับ Dark Frost ท่านี้เป็นท่าสำคัญมากนะแล้วแบบเราจะต้องทำ stat ให้แบบประมาณนี้เลยอ่ะเพื่อที่แบบว่ามันจะได้ balance กับเจ้าตัวโดเคบิแสงนะครับสุดท้ายเนี่ยนะฮะคุณอุด้งเนี่ยจริงๆพี่แกก็เป็นตัวปิดนะ <laughs> เหมือนเป็นท่านประธานในพิธีนะครับ เพราะว่าท่านี้สำคัญมากนะครับเจ้าตัว Triumph Over Evil เนี่ยท่านี้จะเพิ่ม crit dam 100%ให้กับทีมทั้งทีมเลยนะครับ ก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยทำ damage ได้ดีขึ้นนะ ตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้ในหลายหลาย content เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ในโกเลมอย่างเดียวนะ ใน World Arena ก็ใช้ดีใช่ไหมเพราะท่านี้มาเพิ่ม crit dam ทุกอันก็การใช้ crit dam เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ทั้งใน World Arena ทั้งใน 3 หัว ทุกอันเลยนะครับ ทุกอันเลยนะครับ ก็เนี่ยเจ้าตัวอุด้งเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบเพิ่ม damage ให้ทีมได้นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับผมก็คืออีกตัวหนึ่งอ่ะที่มาแทนเจ้าตัวนี้แล้วก็เปลี่ยน balance ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทีมในวิดีโอพี่ฮงด้านล่างเลย ก็คือใช้เจ้าตัว Blacksmith ธาตุมืดนะครับ อันนี้ก็จะเอาแบบที่เป็นแบบ Premium มาให้ดูกันก่อนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทีมนี้ทำงานยังไงนะครับผม นี่เริ่มต้นมานะครับทีมของเราก็จะนี่ครับทำเกราะแตกไปก่อนนะ แล้วก็นี่เอาไพ่ปลาเข้าไปนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเหลือศัตรู2ตัวขึ้นไปเนี่ย เจ้าตัว demon ลมนะครับ ก็จะทำการโจมตีศัตรูด้วยท่า2นะครับ เดี๋ยวเรามาดู wave นี้สักนิดนึง ตรงนี้สำคัญมากนะครับผม เพราะว่าเราจะสังเกตว่าเจ้าตัว mini boss เนี่ยนะครับ จะมีท่าที่ชื่อว่า Barrier นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตีบอสตรงนี้นะครับ แล้วเลือดมันต่ำกว่า 50%ก่อนที่เจ้าลูน่าหรือเจ้าไพ่มืดเนี่ยจะกระโดดไประเบิดท่า 3 ใส่เนี่ยนะครับ บอสตัวนี้มันจะไม่ตายนะ เพราะว่ามันจะลด damage ลงได้ 40% นะครับผมเลย ซึ่งทำให้ damage หายไปเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นทีมของเราอ่ะจะต้องมี balance ที่ทำให้เจ้าคุณเนี่ยนะครับผมมี HP เกินกว่า 50%ก่อนที่ลูน่าจะกระโดดไปใช้ท่า 3 ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เนี่ยครับก็เริ่มจากพี่เลียก่อนนะครับไพ่ปลานะครับ demon นะครับผมจะกระโดดไปใช้จะใช้ท่า 1 ก่อนท่า 1 ก็คือว่าจะเป็นการดูด HP และทำ damage อย่างรุนแรงด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็นี่ demon กระโดดท่า 2 ต่อนะครับ ก็จะใช้เวลา ได้ค่อนข้างน้อย ถ้าเราทำตามนี้ได้เป๊ะๆในแต่ละอันนะครับ รั่วนะนี่นะครับ แล้วก็ท่า 2 นะฮะปึ๊บ นี่จบด้วยเจ้าตัวโดเคบิแสงถ้า damage ไม่พอนะครับ ถ้า damage ไม่พอ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแบบเร็วๆกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นแบบ slow motion นะ <laughs> เป็นแบบ slow motion ให้เราเห็นภาพกันนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าทีมนี้ก็จะมีความแบบ เป็น มีความ เป็นส่วนของ balance ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ว่าจะต้องแบบเอ้ย damage ต้องไม่เยอะเกินไปอะไรแบบนี้ทีมก็จะได้ออกตามที่เราวางไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆทำแล้วแบบมันยังหาไอ้ตรง balance ตรงนี้ไม่ได้เนี่ย demon ลมเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ที่จะต้องแบบเดินต้องแบบต้องยืนเดี่ยวกับเจ้า golem เนี่ยได้อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่า damage มากพออย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องไปถึง turn ของโดเคบิก็ได้ใช้ rune ไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็แบบ 22 วิใช่ไหมค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ นี่ปุ๊บนี่อันนี้ก็เป็นทีมแบบนี้เลยนะฮะก็ทีม Premium นะครับระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเหมือนเดิมนะคือแบบเน้นแบบอย่าให้พลาดก่อนอะไรแบบนี้นะครับนะก็เน้นผ่านได้มาก่อนตรงนี้สำคัญที่สุดเลยนะ เนี่ยฮะปุ๊บ เจาะปุ๊บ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  ทาสองปึ้งเห็นไหมฮะก็ดูเหมือนจะสะดวกสบายนะครับ เนี่ยฮะปุ๊บ เห็นไหม damage ที่เจ้า demon ลมทำได้เนี่ยโหปาไปเป็นแบบหลักแบบ หลักแสนเลยเมื่อกี้นะฮะ <laughs> ฟันเปี้ยงเข้าไปทีหนึ่งอันนี้ก็จะแบบทำเวลาได้ค่อนข้างดีมากนะฮะก็อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตัวนี้นะก็อูด้งเนี่ยนะครับใช้ได้ในทุกๆ dungeon เลยนะครับดีมากๆดีดีมากๆจริงๆนะครับ ก็ rune ของทีมนี้ก็จะแบบเน้นพวกไฟหน่อยเน้นพวกอะไรหน่อยนะครับค่อนข้างจะเยอะมากอยู่พอสมควรทีเดียว หรือว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเจ้าตัว blacksmith มืดก็ได้นะครับก็สามารถดูตัวความสมดุลนะครับผมของทีมมาได้จากวิดีโอของพี่ฮ้งด้านล่างเลยนะครับ เนี่ยปั๊บนี่ ฟินไปเลยนะฮะเนี่ยตึ๊บรัด เนี่ยก็ 20 วินาทีก็จะเป็นทีมที่แบบเผาคริสตัลเผา energy เราได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เนี่ย20 วิเลยแป๊บเดียวนะฮะโป๊ะ แผล ปึ้งนี่แบบนี้เลยนะครับสำหรับลูน่านะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู rune ตอนท้ายกันอีกสักรอบหนึ่งพร้อมกับ stat นะครับสำหรับทีมนี้นะ นี่นะครับตัว rune กับทีมนะครับ ให้ดู artifact ด้วยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาตามลำดับแล้วกันนะฮะอันดับที่1ปริเลียนะครับ อันนี้เป็นไฟนะครับไฟ blade นะครับ ก็ทำ damage ได้ส่วนหนึ่งนะฮะอันนี้ artifact 2ฝั่งนะครับอันต่อไปนะครับ เจ้าตัว ตกน้ำ เจ้าตัวไพ่น้ำนะครับ ไฟหมดนะครับ เป็น stat นี้นะครับขวาซ้ายนะครับ ทางขวาจะเห็นว่าเห็นไหมครับผมตัดเป็น HP เลย เพราะว่าของผมผมลองไป attack แล้วมันแบบมันแรงไปนะครับ ก็เลยแบบทำให้มัน balance อยู่ประมาณนี้นะครับ อันต่อไป จะเป็นนี่นะครับ demon นะครับ demon ก็ stat ประมาณนี้นะครับ เลือดให้แบบว่าบวกหมื่นอันนี้บวกหมื่นก็ยังพอรอดได้อยู่นะครับ ก็ต้องมีเลือดด้วยส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าตายคือจบเกมเลยนะครับ artifact สองฝั่งนะครับโอเค แล้วก็ปิดด้วยอุด้งนะครับ สี่ไฟนะครับ ผมใส่6ไฟไม่ได้ด้วยนะ6ไฟมันแรงไปนะ 6 fight มันแรงไปนะครับ stat ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี EULDONG นะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่แบบว่าเป็น balance ของ EULDONG ให้ดูกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ Summoners War ในปี 2025 นะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย